สวัสดีครับมาพบกับผมบี้ราชสีมาอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะไปตลาดนัดพระเครื่อง วัดห้วยจระเข้ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้จะได้อะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ได้อะไรยังครับ ยังเลยครับ อ๋อ คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้
แล้วเดี๋ยวคนก็ไม่นั่นไป
อืม
นี่ครับครับ
อ๋อนี่ซื้อพี่น้อยมาใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ซื้อที่พงอ่ะสองเจ้า
พี่พงษ์เหรอ
พงที่น้อยที่คนนี้เลย อ้าวซื้อไปซื้อก็เลยไม่ซื้อ
ดอกละสองร้อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ได้ดอกเท่าไหร่
ได้สามบาทเลยไม่รู้ใช่ใช่เลยแล้วพี่ก็รู้กันอยู่พี่
อันนี้ไม่แพงจัง
แล้วต่อดีเริ่มเงินนี้
รู้มันเลี่ยมเงิน มันเล่นไปก็เตะไม่ได้ ไม่ต่อนะถ้ามันมัดอ่ะหรือต้องไปมัดเอง ฮะ
พี่เต่า ต้องไปมัดเอง
อยู่ไทยวีโอเนี่ย
โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมครับเขาจะทำร้ายผมนะครับ นี่คือ อีน้องงูเหลี่ยมเขาจะทำร้ายผมนะ
ทำมาฮิต สุด
เมาเหล้าแล้ว เมาแล้วก็แหกปากไงเสียง เสียงเสียงหายหมด เท่าไหร่เนี่ยหมดนี้เท่าไหร่
เอาดิ สองหมื่นห้า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะพี่ต้นสองร้อยไม่เอาโอ้ย
ไม่ขึ้น
หลวงพ่ออะไรเนี่ย
ขายได้สอง
หลวงพ่ออะไร
แข้งแข้งแข้งเราจะแข้ง
นี่เท่าไหร่
เงินใหญ่
เอาไปสองร้อย
น่าจะได้นะ
แพงไหมไม่เป็นไรแพงยี่สิบได้ไหม
น่ะเห็นไหมตั้งไว้กออกเยอะนะ
ถ่ายหน้าไว้ถ่ายหน้าคนขายไว้กันนะ
อันนั้นไปห้าบาทนั้นมาอย่างบาทนี้ไว้แล้วนะ เมื่อวานแล้ว
อะไร พี่เจ๊เท่าไหร่เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมซื้อไปรวมกันเนี่ย ซื้อไปรวมกัน
ไหน
สวยขายได้สามร้อย
สอง
ใบใบนึงได้ไหม
สอง ไม่ได้
อย่าซื้อไปรวมกัน
หาเป็นตัวพี่หน่อยหน่อยมันเยอะ
มันขาย
ต้องทุน อะไร
มันก็ขายได้สามร้อยแล้วพี่สองร้อย
สองร้อย
ไม่ได้
สามร้อย
อะไร มันขายไม่ได้ของผมยังอยู่อีกห้าหกองค์เลย
แล้วจะเอาไปทำไมให้เป็นภาระอะไรอยู่อย่างนี้เนี่ย
ก็ไปรวมกันมา
เอาไว้อยู่นี้แหละภาระไม่ต้องเอาไปที่อาจารย์บี้ที่ภาระมาให้พี่
ไม่ใช่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
องค์ละร้อย
เฮ้ย
ภาระไม่ต้องเอาไป
<laughs> ซื้อไปหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาให้ มหาปราบเท่าไหร่
มีต้องรุ่นแรกให้จะเอารุ่นนั้นโถเดี๋ยวมาแทงไม่ต้องได้ โอ้ ย้อย
นี่นะครับทำร้ายผมอีกแล้วนะครับ
ทำอย่างนี้
ทำร้ายผมอีกแล้วนะ นะเย้
แล้วก็มีวัดอันนั้นวัดแช่อ่าวัดตะข้อง
องค์พ่อเท่าไหร่ครับ
อันไหนพี่
ดูครับ
อันเนี้ย
อืม
เอาหกพันห้า
ปีไหนครับ
ยังไม่รู้เลยพี่
เอ้า
ไปไปส่งปีเอาเองแล้ว
อันนี้ปิดไปแล้วครับอันนี้สร้างเก้าสิบเก้าองค์ครับ
อันนี้ที่ไหนครับ
อ่ะหลวงพ่อผลวัดท่ากวดครับ
นี่ที่ไหนพี่
บุเจือครับ ขายมั่วซั่วเลยฮะ
ไหนอันนี้เลยหลวงปู่เจือเลย
ใช่มันเป็นพิมพ์บุเจือ
กำไรพ่อเงินเท่าไหร่เอ้ยพ่อพ่อรวยเท่าไหร่ อืมไม่ธรรมดา
มีเลย ตะกรุดหลวงปู่เจือ
ซื้อมาสี่พันห้าเฮียเอาห้าพัน
เฮ้ย ซื้อมาสี่พันห้าแล้วตอนนี้
อะไรครับ
เนี่ย
ใช่
หลวงปู่เจือ
โอเค พี่วี ไม่เอา
นะมานะครับมาอัปเดต มารีวิว เดินสนามวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ นะได้มานิดหน่อยนะครับย่อยๆสนามบ้านๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเหรียญอาจารย์หนูกันภัยรุ่นแรกนะครับปีสี่สอง นะ <coughs> ครับอดีตเคยแพงมากนะพี่อดีตเคยแพงมากนะ องค์นี้นะครับยังอยู่หลักร้อยปลายๆนะครับได้มาหนึ่งองค์ แล้วก็จะมีทหารเสือได้มาเก้าองค์ ทหารเสือหลวงพ่อคูณนะครับได้มาหนึ่งเก้าองค์ นี่ นะครับ นะ ได้มาเก้าองค์ นี่ พอได้ของนะครับวันนี้พอได้ของนะทหารเสือสวยๆเลยดูเนี่ย ผิวลุ้งๆเลยครับผิวลุ้งๆเลย ลุ้งๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่ อ่าครับ นี่ทำไมหน้าจอมัวๆ นี่ทหารเสือได้มาเก้าองค์นะครับแล้วก็มีพระพุทโธน้อย แม่ชีบุญเรือง คุณแม่นะครับ ในเป็นย้อนยุคนะครับปีห้ากว่านะครับหลังฐานออ่าง นะครับมีได้มาห้าองค์นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณผงเก่าหลวงคุณย่านะครับ แล้วก็จะมีนี่ อาจจะมีปีหนึ่งเก้าวัดใหม่พิเรนหลวงพ่อคูณนะครับออกปีหนึ่งเก้านะครับออกที่วัดใหม่พิเรน กรุงเทพมหานครนะครับ ปีหนึ่งเก้ากระไหลทอง องค์หนึ่งแล้วก็มีชินราชเนื้อผงเนื้อดิน ไม่ทราบที่นะครับแต่ดูเก่าดีดูผมดูแท้นะแต่ไม่รู้ที่ยังหาที่ไม่เจอนะครับ นะวันนี้ผลงานวันนี้ก็มี ได้มาทั้งหมดห้า เก้า สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดองค์ด้วยกันนะครับ เอ้ารับเสด็จองค์หนึ่งไปไหนนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมมารับเสด็จก่อน รับเสด็จสิบแปดองค์ได้มาทั้งหมดสิบแปดองค์เอ้ารับเสด็จไปไหนเอ่ย นี่ได้รับเสด็จมาองค์หนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะ นี่รับเสด็จอยู่นี่องค์หนึ่งครับ ได้รับเสด็จมาองค์หนึ่ง รับเสด็จเป็นบล็อก เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เป็นบล็อกธรรมดาหลังหนังสือไหล นี่ นะครับหิ่งหิ่งเดิมๆหิ่งหิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับจบภารกิจวันนี้นะครับสนใจตรงไหนก็ติดต่อเฟซบี้ราชสีมามาได้หรือโทรศูนย์ แปด สอง สอง สี่ แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ดไม่งั้นนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมซื้อนะครับ Facebook บี้ราชสีมาหรือว่าเพจบี้ราชสีมา เอฟ ซี ไปกดติดตามไว้นะครับมีอะไรเดี๋ยวผมลงอัปเดตให้เรื่อยๆซื้อได้ก็ซื้อซื้อได้ ซื้อครับซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรครับพี่ซื้อซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาแวะเวียนมาชมกันได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ